อย่านอนตื่นสาย <coughs> อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่านอนรอคอยวาสนา อย่าเสวนาคนชั่ว อย่ามั่วอบายมุข อย่าสุขก่อนหาม อย่าพามก่อนทำ อย่าลำก่อนเพลง อย่าเหงผู้น้อย อย่าคอยแต่ประจบ อย่าคบแต่เศรษฐี อย่าดีแต่ตัว อย่าชั่วแต่คนอื่น อย่าฝ่าฝืนกฎระเบียบ อย่าเอาเปรียบสังคม อย่าชื่นชมคนผิด อย่าคิดเอาแต่ได้ อย่าใส่ร้ายคนดี อย่ากล่าววจีมุสา อย่านินทาพระเจ้า และอย่าขัดเขาเมื่อมีทุกข์ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรทฤษฎีใหม่สำหรับฉัน หรือว่าเกษตรทฤษฎีฉันเดิมนะฮะ วันนี้วันอาทิตย์ตื่นแต่เช้านะฮะ ก็ พ่นอีเน่าที่ดินตรงโคนทุเรียนนะฮะ หลังจากเราปรับปรุง เอาโฟยดานโรยมดคันไฟแล้ว ก็ยังมีมดคันไฟบางต้นนะฮะ ยังมีมดคันไฟบางต้นที่ผมจะไปโรยให้ดู อย่างที่เรียนแจ้งไปเมื่อวานว่าเดี๋ยวจะโรยให้ดูทายดูว่ามดคันไฟเป็นแบบไหน เดี๋ยวเผื่อบางพื้นที่ไม่มีนะฮะ ตัวร้ายเลยนะฮะ กัดกินราก ก็ พ่นอีเน่านะ พอเราโรยนี่เสร็จปั๊บเราก็พ่นอีเน่าพ่นดินเน่าพวกนี้ฮะ เป็นจุลินทรีย์ที่ช่วยปรับปรุงดินให้ร่วนซุยนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู อ่า นี่ฮะ ตัวที่ผมใช้ พ่นโคนนะ จะเป็นจุลินทรีย์ จะเป็นอีเน่า ตัวนี้ไม่ได้โฆษณาให้เขานะครับ ก็แล้วแต่ว่า ท่านใดจะเลือกใช้แบบไหนนะฮะ มันก็จะเป็น รายละเอียดประมาณนี้เนาะ มาพ่นดินที่เขาโฆษณาว่า ทำให้ดินร่วนซุยนะฮะ จริงๆที่ผมต้องการก็คือน้ำหมักจุลินทรีย์นี่แหละครับ แล้วก็พวก ฮิวมิกพวกนี้ฮะนะฮะ ที่เอามาใช้ แล้วก็ตัวนี้ฮะ ฟูการ สามจี โพธิดานที่ผมบอกนะฮะว่าจะไปโรย ต้นที่มดคันไฟนะฮะ เมื่อกี้ไปฉีดอีเน่าแล้วเจอ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูนะฮะ วิธีการโรยแล้วให้ดูลักษณะมด อ่าสองต้นนี้นะฮะ ที่ยังคงมีมดคันไฟอยู่เนาะ สังเกตง่ายๆก็คือ ใบก็จะเหลือง แล้วก็ไม่ค่อยรัดนะฮะ เริ่มที่เราเข้าใจว่าเป็น เชื้อราเนี่ยฮะ ตามโคนก็จะมีขุยพวกนี้ จริงๆ หว่านไปทีแล้วนะ ผมโรยไปทีแล้วนะฮะ โรยไปทีแล้วแต่ตอนนี้เขายังยังกลับมาอีก นี่ครับ เดิมเขาเข้าโคนแบบนี้เลย เดิมให้ไปเข้าโคนเป็นขุย นี่ฮะ ลักษณะของมด มดคันไฟ ให้ดูตรงนี้ นี่นะครับ เยอะมากนะฮะ นี่ตัวร้ายเลยนะฮะ เขาก็จะไป กัดรากเนาะ กัดรากกินน้ำเลี้ยงแล้วสร้างรังนะฮะ ผมก็จะโรยตัวนี้ไปเลย มันก็จะ ทำไงได้นะฮะ มัน จริงๆไม่ค่อยอยากทำร้ายเขาอะนะครับแต่ว่า ในเมื่อเขามา ทำร้ายต้นทุเรียนเราเนาะก็ต้องป้องกันนะครับ นี่ครับหลังจากที่โรยไปแล้ว นะฮะ ไม่ได้โฆษณานะฮะแล้วก็ ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์อย่างใดแต่ผมถ่ายให้ดูเพราะว่าผมใช้ ยี่ห้อนี้ใช้แบบนี้นะฮะ แล้วมันได้ผลนะครับมันได้ผล ทุเรียนบางต้นผมก็เริ่มรัดละหลังจาก ไม่รัด นะฮะเริ่มแตกใบอ่อนๆแตกใบเป็นตั้งเขี้ยวละ นะฮะเนี่ยฮะผมหว่านไปเลย เพราะว่าทุกวันนี้เวลาเราไปดูรีวิวสินค้า ตาม YouTube หรือตามเฟซนะฮะ ส่วนใหญ่แล้วนะฮะ ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะ ถ่ายแต่ต้นสวยๆมาให้ดูเลยครับ เอาแต่ต้นสวยๆต้นดีแล้วก็มาโฆษณาผลิตภัณฑ์ของเขา ของผมเนี่ยคือให้ดูเรียวๆกันไปเลยนะฮะ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูต้นที่โดนมดคันไฟกัดจนแบบ เข้าใจว่าเป็นเชื้อรานี่ครับคู่นี้ โทรมเลยนะฮะ แล้วก็ต้นเขาก็แห้งลง เนี่ยฮะจะเป็นขุยลงมาอยู่ข้างล่าง หลังจากผมแก้ไปนะฮะแก้ไปแล้วก็ใส่ปุ๋ยเขาก็เริ่ม เริ่มแตกเริ่มรัดยอดแล้ว นี่ฮะเริ่มแตกยอดแบบนี้แล้ว อันนี้คือใส่ไป อาทิตย์ สองอาทิตย์ นะหยอดปุ๋ยดำไปสองอาทิตย์ ก็เริ่มแตก ต้องรีบครับวันนี้จะพ่นลองพ่นอีเน่าแค่ประมาณสักสี่สี่แถวไว้ก่อน นะสี่แถวไว้ก่อนแล้วข้างบนพ่นไม่ทันเพราะว่า เดี๋ยวต้องรีบกลับไปช่วยน้องจับปลา พอดีเมื่อวานน้องโทรบอกว่าวันนี้จับปลาแห้งห้าอ่าแปดโมงเช้า นะครับเดี๋ยวก็จะต้องรีบไป ตีรถกลับไปนะฮะร้อย ร้อยฟาโลน่าจะชั่วโมงกว่าๆนะครับ เผื่อท่านใดประสบปัญหาเดียวกับผมนะครับว่าเอ้ยเราฉีดยา กันลาแค่เชื้อราแล้วทำไมทุเรียนเราอย่างเงี้ยฮะดู อันนี้คือเขาออกมานอกโคกนะ เดิมทีต้นนี้ครับนี่ให้ดูสภาพต้นนี้ เห็นไหมฮะ ดูสภาพต้นนี้ที่เขาโดนมดคันไฟเล่นงาน แต่ก็เริ่มแล้วนะเริ่มแตก เริ่มรัดตั้งเขี้ยวแล้ว นะครับ เริ่มตั้งเขี้ยวตั้งเขี้ยวแบบนี้แล้ว ตั้งเขี้ยวเสร็จเดี๋ยวก็ตั้งปีนะ ตั้งปีตั้งเขี้ยวตั้งปีก็เป็นหางปลาเป็นใบเพลา ต้นนี้ไม่โดนนะฮะ ต้นนี้ไม่โดนอาจจะเป็นเพราะว่า ตัวกาบมะพร้าวหรืออะไรที่เขาใส่ ใส่มาอาจจะน้อยกว่าต้นที่ใส่มาเยอะๆนะครับ หรือว่าจะมีพวกมูลสัตว์ที่เขาใส่มาพวกมดพวกนี้เขาก็ อย่างว่าแหละครับเขาก็ไปกิน เศษซากต่างๆจากถุง ที่ใส่มาในถุงพันเดิมนะครับ ถ่ายให้ดูเนาะ เผื่อสวนท่านใดประสบปัญหาเดียวกับผม แล้วก็ในเรื่องของอีเน่า หรือสูตรปุ๋ยปูนต่างๆที่ผมถ่ายให้ลงเนี่ย เอาไปท่านเอาสามารถเอาไป ดูเป็น case study นะเป็นกรณีตัวอย่างได้แต่ ถามว่าเอาไปทำตามอย่างของผมไหมใส่ปุ๋ยสูตรเดียวกันเลย แล้วทุเรียนมันจะรัดดีไม่ดี มัน มันจะไม่เหมือนกันเนาะเพราะสภาพดินผมเนี่ยฮะผมเอาดินลูกรังมาไง แล้วพื้นข้างล่างผมจะเป็นแบบนี้ขออนุญาตแผ่นกล้องมาเนี่ย เป็นน้ำแฉะแบบนี้ตลอดเลยนะครับ มันเป็นดินซับที่ซับน้ำครับ เราเลยต้องยกโคกขึ้น เพราะนั้นปุ๋ยเขาเลยทำมาหลายสูตรไงครับ ใครบอกว่าสูตรนั้นดีสูตรนี้ดีนี่ก็ดีสำหรับเขาไง สำหรับพื้นที่ของเขาสภาพแวดล้อมสภาวะแวดล้อมในสวนของเขาแปลงของเขา แต่ของผมสภาพแวดล้อมสภาวะ ของผมที่ทำแบบนี้ก็คือว่า สูตรสิบหก สิบหก สิบหกแล้วก็หก สาม สามนะครับบางท่านก็ใช้เก้า สาม สามแล้วแต่ บางท่านก็ ตัวหน้าสูงหน่อยไนโตรเจนเร่งใบเนาะ ไนโตรเจนเร่งใบให้สูงหน่อยแล้วก็ตัวกลางต่ำๆถ้าเป็นสภาพดินอีกแบบหนึ่งก็ต้องใช้ ตัวหน้าสูงตัวกลางต่ำตัวหลังสูง ตัวหลังสูงนี่ทำไมต้องใช้ตัวหลังสูงไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมโพแทสเซียมนี่มันใช้บำรุงผล แต่จริงๆแล้วโพแทสเซียมเนี่ย มันก็บำรุงในเรื่องของราก ทำให้รากแข็งแรงนะครับทำให้รากเขาแข็งแรงด้วย ส่วนฟอสฟอรัสนี่ถ้าเยอะไปดินจะเป็น เปลี่ยนสภาพนะบางที่เป็นกรดก็จะเป็นด่างเป็นด่างเป็นกรดอย่างเงี้ยฮะ ก็นั่นแล้วแต่ตามความเหมาะสมเนาะแล้วแต่ความเหมาะสมนะครับ สูตรใครสูตรมัน เราดูเป็น guideline นะเราไปประยุกต์ใช้นะครับ วันนี้ก็ต้องขออนุญาตฝากคลิป พ่นอีเน่าแล้วก็กำจัดมดคันไฟ ในแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่สำหรับฉันไว้อีกหนึ่งคลิปนะฮะในช่องเซเวอร์ของ YouTube ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณครับสวัสดีครับ